สวัสดีครับ ครูชื่อนาย Autsadawut Kongpetch นะครับ หรือครูอาร์ตนะครับ ซึ่งเมื่อวันพฤหัสนะครับ ครูก็ได้ชี้แจงเกี่ยวกับโครงการกันไปแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับครูก็ได้มีโครงการดีๆมาฝากนะครับ ก็คือโครงการฝึกทักษะการออกสตาร์ทในกีฬากรีฑานะครับ ซึ่งจะมีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อให้นักเรียนได้รู้เกี่ยวกับการออกสตาร์ทในกีฬากรีฑาและสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้เกี่ยวกับการออกสตาร์ทในกีฬากรีฑาและความสำคัญในกีฬากรีฑากันก่อนนะครับ ซึ่งการออกสตาร์ทในกีฬากรีฑานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆนะครับ ก็คือการนั่งออกสตาร์ทแล้วก็ยืนออกสตาร์ทนะครับ การนั่งออกสตาร์ทนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 3 แบบนะครับ ก็คือมี brush start ก็คือเหมาะสำหรับ นักกีฬาประเภทตัวเล็กตัวเตี้ยนะครับ medium start ก็จะเหมาะสำหรับนักกีฬาที่ไม่สูงและก็ไม่เตี้ยจนเกินไปนะครับ ส่วน elongate start นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับนักกีฬาตัวสูงตัวใหญ่นะครับ ส่วนความสำคัญในกีฬากรีฑานะครับ ก็คือ กีฬากรีฑานะครับ จะใช้เวลาเป็นตัวตั้งนะครับ ก็คือแค่เสี้ยววินาทีเดียวนะครับ ก็สามารถแพ้คู่ต่อสู้ได้นะครับ การออกสตาร์ทนะครับ จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ อย่างเช่น การออกสตาร์ท พร้อม สัญญาณปืน หรือสัญญาณนกหวีดนะครับ อันนี้ก็เป็นการได้เปรียบคู่ต่อสู้อย่างหนึ่งนะครับ สามารถทำให้เราชนะได้ แต่ถ้า เรา ออกสตาร์ทช้ากว่าคนอื่นนะครับ ก็สามารถแพ้คู่ต่อสู้ได้นะครับ ฉะนั้นนะครับเราต้องฝึก ทักษะการออกสตาร์ทบ่อยๆนะครับ ฝึกออกสตาร์ทให้ถูกวิธี ให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับ เมื่อเรารู้ ความสำคัญของการออกสตาร์ทไปแล้วนะครับ เราก็ไปเรียนรู้ในทักษะ การออกสตาร์ทกันเลยนะครับ เอาละครับก่อนอื่นเราก็มาอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับ ซึ่งการอบอุ่นร่างกายนะครับ เราต้องอบอุ่นจากส่วนบนสุด ลงมาล่างสุดนะครับ เริ่มจากซ้ายก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องเริ่มจากคอก่อนนะครับ คอเป็นอันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนนับ10 วินะครับทำแล้วก็ปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ขึ้นบนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ลงล่างนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปก็เป็นแขนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับข้างครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับต่อไปก็จับ ข้อเท้าด้านซ้ายนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับข้างครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะครับก็จะเป็นสีข้างนะครับก็ โยกไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับข้างครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปจะเป็นขานะครับ ยกขาซ้ายไปด้านหลังนะครับ แล้วก็จับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับข้างครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะครับ ยกขาขึ้นมานะครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับข้างครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ยกเข่าขึ้นมาครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับข้างครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ก็ เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการอบอุ่นร่างกาย ต่อไปก็ ไปดูการปฏิบัติกันเลยนะครับ เราก็มาฝึกทักษะการออกสตาร์ทกันนะครับซึ่งการออกสตาร์ทนะครับจะแบ่งเป็น2รูปแบบใหญ่ๆนะครับก็คือการนั่งออกสตาร์ทและก็การยืนออกสตาร์ทนะครับการนั่งออกสตาร์ทนะครับจะใช้ในระยะสั้นเท่านั้นนะครับก็คือ400 เมตรลงมานะครับส่วนการยืนออกสตาร์ทนะครับก็จะใช้ในระยะไกล ระยะกลางจนถึงระยะไกลนะครับก็คือ800 เมตรขึ้นไปนะครับ ส่วนการนั่งออกสตาร์ทนะครับจะแบ่งย่อยออกมาเป็น3แบบนะครับ ซึ่งก็คือ 1. Blood start นะครับ 2. Medium start 3. Elongate start นะครับ ซึ่ง 3 แบบนี้นะครับก็คือ จะแบ่งเป็น จะแบ่งตามรูปร่างลักษณะของนักกีฬานะครับ ก็คือ blood start นะครับก็จะใช้ใน นักกีฬาตัวเล็กตัวเตี้ยนะครับ ส่วน medium start นะครับก็จะใช้ใน นักกีฬาลักษณะปานกลางนะครับไม่สูงและก็ไม่เตี้ยจนเกินไปนะครับส่วน elongate start นะครับก็จะใช้ในนักกีฬา ตัวสูงตัวใหญ่นะครับ มาปฏิบัติกันเลยนะครับ ท่าแรกนะครับก็คือ blood start นะครับ เริ่มจากเอา ขาที่ไม่ถนัดก่อนนะครับ ยืนหลังเส้นนะครับ ถ้านักเรียนอยู่บ้านนะครับก็ ยืนมันจะมี ร่องกระเบื้องนะครับ ก็ยืนหลังร่องกระเบื้องได้เลยนะครับให้มันเป็นเส้นนะครับ ยืนหลังเส้นนะครับ ขาข้างที่ไม่ถนัดเอาปลายเท้า วางบนวางหลังเส้น ส่วนขาข้างที่ถนัดนะครับ นำมาต่อ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะครับ ให้นำขานี้นะครับขาข้างที่ไม่ถนัดมาวางด้านข้าง แล้วก็ ยกปลายเท้า หมุน มาประมาณ90 องศานะครับ แล้วก็วางแล้วก็ยกส้นเท้าขึ้นมาแล้วก็หมุนไปด้านหลังนะครับ เมื่ออยู่ในลักษณะนี้แล้วนะครับก็ทำการคุกเข่าลงไปนะครับ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ขาข้างที่ไม่ถนัดนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะคุกเข่า ส่วนขาข้างที่ถนัดนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะตรงเข่านะครับ ส่วนมือนะครับ ก็ แยกนิ้วโป้งออกมานะครับ ส่วน4นิ้วติดกันยังชิดติดกันนะครับ ก็เอามาวางหลังเส้นนะครับ วางประมาณอันนี้ก็ประมาณช่วงไหล่นะครับ ห่างจากช่วงไหล่ก็ประมาณ1 คืบนะครับ ไม่แคบ มาไม่ชิดแล้วก็ไม่กว้างจนเกินไปนะครับ อยู่ประมาณพอดีพอดีนะครับ อันนี้ก็อยู่ใน รูปแบบเข้าที่นะครับ ต่อไปก็คือการระวัง ระวังก็คือการยกก้นขึ้นมานะครับ ยกก้นขึ้นมา เมื่อได้ยินเสียงคำว่าระวังนะครับ ก็คือการยกก้นขึ้นมานะครับ ระวัง ขั้นต่อไปนะครับก็คือ จะมีสัญญาณนะครับ ก็คือมีสัญญาณปืน สัญญาณนกหวีด แล้วก็คำว่าไปนะครับ จะมีรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับ ในการแข่งขัน อย่างเช่นนะครับ เข้าที่ ระวัง ไป ก็ประมาณนี้นะครับ ท่าต่อไปนะครับก็คือ medium start นะครับ medium start ก็เหมือนเดิมนะครับ เท้าที่ไม่ถนัดนะครับ ปลายเท้าอยู่หลังเส้น เท้าที่ถนัดนะครับ จะต่อหลังส้นนะครับ ของเท้าที่ไม่ถนัด ยกเท้าที่ไม่ถนัดนะครับเอามาวางชิด เมื่อวางชิดแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ยกปลายเท้า หมุน 90 องศา วาง ยกส้น หมุน นะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปก็ ดึงไปข้างหลังนะครับ วางหัวเข่า ลงประมาณ เห็นไหมครับ จะอยู่ประมาณนะครับ เท้า กลางเท้าของ ข้างที่ถนัดนะครับ อยู่มาตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือการเข้าที่ ก็มือวางเหมือนเดิมนะครับ อยู่หลังเส้น ระวัง ไป ก็จะอยู่ใน รูปแบบประมาณนี้นะครับ ส่วน แบบต่อไปนะครับก็คือ elongate start นะครับ elongate start ก็เหมือนเดิมครับ เริ่มต้นเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือวางเท้าที่ไม่ถนัด ปลายเท้าอยู่หลังเส้น เท้าที่ถนัดนะครับ ก็จะอยู่ ด้านหลังเท้าที่ไม่ถนัด ยกเท้าที่ไม่ถนัดนะครับ มาวางด้านข้าง ยกปลายเท้า หมุน วาง ยกส้นเท้า หมุน แล้วก็ดึงไปข้างหลังนะครับ อันนี้นะครับ Elongate Start นะครับ ก็เหมาะสำหรับ นักกีฬาที่มีรูปร่างสูงใหญ่นะครับ หัวเข่านะครับ หัวเข่าจะอยู่ประมาณ ส้นเท้าของข้างที่ถนัดนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ การเข้าที่ ก้มลงไป เข้าที่ ระวัง ไป ก็จะอยู่ในรูปแบบลักษณะนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นการ ยืนออกสตาร์ทนะครับ การยืนออกสตาร์ทนะครับ ก็ จะใช้ขาที่ ไม่ถนัดนำหน้าก่อนนะครับ จะใช้ขาที่ไม่ถนัดนำหน้าก่อน ขาที่ถนัดนะครับจะอยู่ด้านหลัง ประมาณนี้นะครับ ประมาณส้นเท้าของ ข้างที่ ไม่ถนัดนะครับ มือมันก็จะอยู่ในรูปแบบแบบนี้นะครับ วางระดับอกนะครับ ก้มตัว ย่อเล็กน้อยนะครับ มือพร้อมที่จะออกตัวนะครับ เข้าที่ ก็ไป การออกตัวแบบยืนนะครับจะมี สองสัญญาณนะครับก็คือการเข้าที่แล้วก็ไป การไปก็คือ จะมีสัญญาณนกหวีดแล้วก็ สัญญาณปืนนะครับ ครูก็ขอจบการ สอนทักษะของนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอานะครับต่อไปก็จะเป็นการคูลดาวน์นะครับเพื่อลดการบาดเจ็บหลังการเล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายทุกครั้งนะครับ มาทำกันเลยนะครับก็คือ นับ10ครั้งเหมือนเดิมนะครับ นับ1ถึง10เหมือนเดิม เริ่มจากซ้ายก่อนนะครับ การคูลดาวน์นะครับเดี๋ยวครูจะคูลดาวน์ในท่านั่งนะครับ นะครับเริ่มจากท่าแรกนะครับ จับปลายเท้านะครับ สองข้างนะครับ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะครับก็จับข้อเท้าด้านซ้ายนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับจับข้อเท้าด้านขวานะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะครับ พับขาด้านขวานะครับไปด้านหลังนะครับ จับปลายเท้าด้านซ้าย ด้วยสองมือนะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับข้างนะครับ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะครับ จะยืด ขาขวานะครับส่วนขาซ้ายนะครับ ดึงเข้ามา ที่ลำตัวนะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับข้างนะครับ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไปนะครับ ก็จะทำเหมือนเมื่อกี้นะครับแต่แค่ บิดลำตัวนะครับ บิดไปทางลำตัวเลยนะครับ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับข้างนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สำหรับการคูลดาวน์นะครับก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เอาละครับในส่วนท้ายนี้นะครับครูก็ให้นักเรียนทำกิจกรรมนะครับซึ่งกิจกรรมของครูนะครับก็คือให้นักเรียน ปฏิบัติการออกสตาร์ทนะครับในท่านั่งและก็ท่ายืนนะครับ ซึ่งท่านั่งนะครับก็ให้นักเรียนเลือกแบบที่เหมาะสมกับนักเรียนมากที่สุดนะครับ ก็คือ brush start medium start แล้วก็ elongate start นะครับให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งท่านะครับในท่านั่ง สุดท้ายนะครับครูก็ ขอขอบคุณนะครับ ครูพี่เลี้ยง ผู้อำนวยการ สถานที่นะครับโรงเรียนอนุบาลกระบี่และก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับทุกท่านนะครับ รวมทั้งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 นะครับครูก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอจบโครงการฝึกทักษะการออกสตาร์ทในกีฬากรีฑาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ